คนนี้ใช่มั้ย หวานใจกระแต หนุ่มหล่อสเต็ปเทพ เต้นเคียงข้างกันไม่เคยห่าง ถ้าพูดถึงความเซ็กซี่นะคะ แถมเป็นตัวแม่เรื่องของการเต้นเนี่ย ก็ต้องมีชื่อของลูกทุ่งสาวนะคะ กระแตอาร์สยามติดโผอยู่ในอันดับต้นๆอย่างแน่นอนค่ะ แต่สำหรับเรื่องส่วนตัวนะคะ อย่างเรื่องของความรักเนี่ย เจ้าตัวกลับไม่เคยเปิดเผยออกสื่อ หรือว่าแชร์โมเมนต์ประกาศเปิดตัวหวานใจอย่างเป็นทางการสักทีค่ะ ซึ่งที่ผ่านมานะคะ กระแตเนี่ยเคยเล่าว่าแฟนหนุ่มเนี่ยเป็นแฟนนอกวงการนะคะ คบหาดูใจกันมายาวนานกว่า สิบ ปี ทั้งยังลั่นวาจาว่าอีก สอง ปีเนี่ยจะแต่งงานกับหนุ่มคนนี้ด้วย ที่เริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ จากการเป็นเพื่อน คอยช่วยกันสนับสนุนทุกอย่าง แถมหนุ่มคนนี้นะคะ ไม่ได้เป็นแค่แดนเซอร์ แต่ยังทำธุรกิจโรงงานผลิตเครื่องสำอาง เป็นนักกีฬาด้วยนะคะ ถือว่าเป็นผู้ชายที่มีความสามารถมากๆค่ะ งานนี้นะคะมีหลายคนเนี่ยแอบจับสังเกตใน อินสตาแกรม ส่วนตัวของกระแต โดยมักจะมีแดนเซอร์หนุ่มนะคะ คอยเต้นอยู่เคียงข้างกันไม่ห่าง ซึ่งหนุ่มคนนี้นะคะก็คือโตชิลูกครึ่งไทยไต้หวัน ส่วนคนนี้จะใช่หวานใจตัวจริงของสาวกระแตอย่างที่หลายคนคาดเดากันหรือเปล่า คงต้องรอฟังความจริงจากปากเจ้าตัวค่ะ